ข้อความต่างมิติวันนี้ก็มาคุยเกี่ยวกับเรื่องเกมใหญ่ของโลกนะคะได้แบบโลก 3D เราอะได้จบลงแล้ว ก็จากข้อความจากเทวทูตเมตตาตอนก็คือ Archangel Metatron นะคะ ก็เป็นอีก ท่านหนึ่งที่มาของฝ่ายแสงของเรานะคะสภากาแล็กติก ก็คือการที่แบบเรามองเห็นแสงสว่างแล้วในความมืด ก็คือให้เรารักษาความหวังของคุณนะคะให้สร้างความมั่นใจแล้วก็เชื่อความดีความสวยงามและก็ความจริงมันก็จะชนะในที่สุดนะเพราะว่าแสงสว่างเนี่ยมันจะชนะนะคะและความรักก็จะครอบครองในหมู่มนุษย์ของเรา ให้เราเนี่ยเริ่มมองเห็นแสงสว่างในความมืดคือเรามองออกไปนอกบ้านนอกม่านเราก็อย่ากลัวความจริงที่อยู่นอกเหนือความจริงนะคะที่รอให้คุณเห็นเกมเนี่ยที่ยอดเยี่ยมเนี่ยแล้วมันจบลงแล้วมันจะจบลงทันทีผู้เล่นเงาที่ยิ่งใหญ่ก็อยู่ในแสงไม่ว่าพวกเขาจะต้องการหรือไม่ต้องการนะคะสิ่งที่แบบอีสถูกเปิดเผยแล้วก็ภาพลวงตาของโลกสมมุติก็ไม่สามารถแบบรักษาไว้ได้อีกต่อไป ความรักนะคะก็หลั่งไหลไปหาคุณอย่างไม่สิ้นสุดแสงสว่างที่หล่อเลี้ยงร่างกายของคุณจะละเอียดขึ้นแล้วก็ซึมผ่านได้มากขึ้นนะคะวิญญาณของคุณเนี่ยจะเบาขึ้นสง่างามมากขึ้น ให้เชื่อมต่อกับท้องฟ้าและพื้นดินในเวลาเดียวกันคุณก็จะได้พบกับปรากฏการณ์ของการปลดปล่อยที่ปรากฏขึ้นทุกที ไฟไหม้ครั้งใหญ่เนี่ยเหมือนกับแบบไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่มีพลังที่ไม่ได้รับการตอบสนองมากมายเช่นนี้และคุณเนี่ยไม่เคยต้องรับมือกับการลุกล้ำการทำลายล้างและความต่ำต้อยเช่นนี้มาก่อนจากผู้ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างกำลังถูกพรากจากไป เปรียบเหมือนเสื้อคลุมแห่งการหลอกลวงเนี่ยจะคลุมคุณจนถึงที่สุดความหมายของคำว่าโกหกและความจริงจะกลับกันทำให้หลายคนนะหมดความอดทนสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้แล้วก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณของการสิ้นสุดที่ใกล้เข้ามาและการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นซึ่งในที่สุดทุกสิ่งนะคะที่ไร้มนุษยธรรมเนี่ยจะสูญสลายไปในพระเจ้า เปลวไฟที่ลุกโชนนะคะลุกโชนขึ้นภายในสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นที่ต้องการเพิ่มพูนตัวเองและก็ป้องกันตัวเองให้พ้นจากมนุษยชาติถึงที่สุดการเผาไหม้ภายในและการเผาไหม้ของผู้ที่จุดไฟโลก เพราะกรรมเนี่ยตอบสนองมันผ่านโชคชะตาทั้งในด้านบวกและด้านลบเสาหลักของโลกเก่าเนี่ยกำลังพังทลายลงและเสาหลักที่จะสร้างระเบียบโลกใหม่ที่ไร้มนุษยธรรมขึ้นก็ไม่สามารถรองรับมนุษยชาติหรือโลกนี้ได้ ความตื่นตัวเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วอำนาจของปัจเจกบุคคลนะคะเพิ่มขึ้นทุกวันเมื่ออำนาจของผู้ปกครองเก่า ลดน้อยลง การปฏิวัติของวิญญาณก็ได้เริ่มขึ้นแล้วและการปฏิวัตินี้ก็ติดต่อได้มีการเข้าถึงผู้คนขึ้นเรื่อยๆและพวกเขาก็มองหาและก็รับชะตากรรมของพวกเขาไว้ในกำมือของพวกเขาเอง ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือคุณเนี่ยต้องสงบสติอารมณ์นะคะปล่อยให้เวลาทำงานแทนคุณคุณต้องเพิ่มความไว้วางใจในพระเจ้าแล้วก็ยืนยันอีกครั้งนะคะครั้งแล้วครั้งเล่าเลยนี่คือแบบจุดประสงค์ของคุณตอนนี้เกมแบบจะจบลงนะคะเมื่อมันจบลงเนี่ยแม้ว่าอาจดู เหมือนว่าแสงเนี่ยเป็นมือที่แบบเลวร้ายที่สุดและความมืดจะครอบงำในที่สุดแต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพลวงตาที่คุณต้องมองเห็นตอนนี้ การหลุดออกจากกรงเนี้ยออกจากแบบคุกเนี่ยเหมือนแบบโลก 3D เราเหมือนคุกที่เราตกเป็นทาสนะคะของไฟมืดเนี่ยก็คือเราออกจากคุกแห่งจิตสำนึกนั่นก็คือจุดประสงค์แล้วก็ภารกิจของคุณตอนนี้ผู้คนจำนวนมากขึ้นเนี่ยกำลังปลุกพลังนี้และก้าวออกจากรูปลักษณ์ก็สู่การบินสู่การเป็นเลยของเก่าอ่ะจะไม่กลับมาอีกต่อไปไม่ว่าจะสวมหน้ากากแบบไหนก็ตามเพราะมันเป็นที่จดจำในทุกๆการปลอมตัวมันไม่ยั่งยืนอีกต่อไปแล้วก็ถูกปฏิเสธโดยผู้คนสัญญาณของเวลาเนี่ยทวีคูณขึ้นแล้วแสงศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้แทรกซึมทุกพื้นที่ของชีวิตและอยู่ด้วยกันแล้วเพื่อรับรู้สิ่งนี้ให้ความสนใจกับแสงสว่างในความมืดมากกว่าความมืดนั่นก็คืองานของคุณตอนนี้การรักษาแบบมุมมองท่ามกลางการโฆษณาชวนเชื่อเรื่องความหวาดกลัวต่อดาวเคราะห์นะให้เป็นศิลปะความเชี่ยวชาญนี้ก็เป็นสิ่งนะคะจำเป็นสำหรับคุณที่กำลังปฏิบัติตามบรรทัดเหล่านี้คุณเนี่ยเติบโตเต็มที่แล้วที่จะเชี่ยวชาญบทเรียนนี้คุณเนี่ยได้รับพรและก็ร่วมทางนะคะร่วมร่างทางไปด้วยคุณผ่านเรื่องราวขึ้นขึ้นลงลงกับพระเจ้า เกิดขึ้นกับคุณในชีวิตพระเจ้าเนี่ยทรงปกป้องทางของคุณพระเจ้าตรัสด้วยแบบลิ้นของคุณและพระเจ้าทรงกระทำผ่านทางคุณลึกลงไปในหัวใจของคุณเนี่ยมันจะมีความรู้ในสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็น จากนั้นคุณก็จะแบบจะดึงนะคะความแข็งแกร่งและก็ความกล้าหาญความหวังและความมั่นใจนะคะและก็ความไว้วางใจในความกรุณา ของนะคะเทวทูตเมตตราตอนขอบคุณช่องของจันเจคัสเซิลนะคะ เดี๋ยวก็มีอีกเป็นตอนที่2 ต่อมาเทวทูตนะคะเมตราตอนเนี่ยก็จะมาพูดถึงความรักของคนรุ่นหลังเรานะคะก็คือสวัสดีดวงประทีปอันเป็นที่รักฉันคือเทวทูตเมตราตอน ฉันเนี่ยขอเชิญชวนให้คุณหายใจเข้าลึกๆและเมื่อคุณหายใจออกให้คุณจินตนาการว่าริบบิ้นแห่งแสงเนี่ยขยายจากตัวคุณนะคะไปยังโลกรอบตัวคุณไปจนถึงจักรวาล ยิ่งนะคะคุณหายใจออกนะคะหายใจออกมากเท่าใดปล่อยให้ริบบิ้นแห่งแสงเราเนี่ยกระจายออกจากทุกส่วนของตัวตนของคุณคุณก็จะยิ่งมีเหตุผลมากขึ้นในตัวตนของคุณแก่นแท้ของคุณและก็ความจริงของคุณเช่นเดียวกับในโลก คุณสามารถจินตนาการถึงริบบิ้นแห่งแสงเหล่านี้ได้แต่ละคนเนี่ยมีจุดประสงค์นะคะพวกเขาแต่ละคนยื่นมือออกไปและสัมผัสแง่มุมของจักรวาลของพระผู้สร้างแล้วก็โลกรอบตัวคุณแล้วก็มอบความรักให้นะคะวันนี้ ฉันน่ะเทวทูตเมตราตอนน่ะต้องการพูดกับคุณเกี่ยวกับความรักของคนรุ่นหลังวิญญาณทุกดวงที่จุติมาเกิดในร่างมนุษย์เนี่ยต่างมีประสบการณ์ในความรักไม่ว่าจะเป็นความรักต่อผู้อื่นรักสัตว์รักธรรมชาติรักตนเองหรือเพื่อประสบการณ์วิญญาณทุกดวงที่จุติลงมาบนโลกนะคะ จุติลงมาบน โลกเราเนี่ยความเป็นจริงในปัจจุบันและก็ในรุ่นก่อนๆก็ได้ประสบกับความรักรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นนะคะพวกเขาเนี่ยจึงสามารถเชื่อมต่อกับความรักภายในตัวตนของพวกเขาแล้วก็แบ่งปันออกไปได้ลองนึกภาพนะวิญญาณทั้งหมดเหล่านั้นล้วนมีส่วนร่วมในความรัก มีพลังมากเพียงใดที่สิ่งแบบมีชีวิตบนโลกรู้ว่าความรักคืออะไรพวกเขามีความรักอยู่ในตัวแม้ว่าจะเป็นเพียงปริมาณเล็กน้อยก็ตามและหากพวกเขาเลือกได้พวกเขาก็สามารถเชื่อมต่อกับมันได้นะคะโอบกอดมันและเปล่งประกายออกมา ในโลกที่รู้สึกนะคะถึงการปฏิเสธความวุ่นวายหรืออันตรายนั้นน่ะยิ่งใหญ่กว่าความรักการตระหนักนะคะรู้เนี้ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง ใช่เราอาจพูดได้ว่าเหมือนกันว่าสำหรับความเจ็บปวด แต่วิญญาณทุกดวงเนี่ยอาจเคยประสบกับความเจ็บปวดในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในขณะที่จุติลงมาเกิดบนโลก อย่างไรก็ตามความรักนะคะมีพลังมหาศาล พลังมหาศาลดังนั้นเมื่อเราตระหนักว่าคนแต่ละรุ่นเนี่ยมีประสบการณ์ความรักในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งคุณก็จะรับรู้ได้ว่าพลังงานแห่งความรักเนี้ยกำลังหลั่งไหลมาสู่คุณแล้ว ไม่ใช่แค่จากบรรพบุรุษของเราแต่จากทุกบรรพบุรุษคุณมีความรักมากมายไหลเข้ามาหาคุณตลอดเวลา จุดประสงค์ก็คือเพื่อขยายความรักของคุณเนี่ยแล้วก็สนับสนุนคุณในการรวบรวมความรักและดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างของความรักความรักคือวิธีการเชื่อมต่อกับพระผู้สร้าง คุณสามารถมองย้อนกลับไปที่รุ่นหรือแบบบรรพบุรุษของคุณ คุณก็จะเต็มไปด้วยแบบความทุกข์และความเจ็บปวดอย่างไรก็ตามจะมีช่วงเวลาแห่งความรักเนี่ยแม้ว่าจะเป็นความรักของทารกแรกเกิดก็ตามและหลังจากนั้นมันก็จะมีความเชื่อมโยงกับพระผู้สร้าง ในขณะที่เราเนี่ยตระหนักดีว่าทุกดวงวิญญาณที่จุติมาเกิดบนโลกนะคะมีแบบประสบการณ์ความรักและก็การเชื่อมต่อกับพระผู้สร้างสิ่งสำคัญคือคุณต้องสามารถแบบเรียกพลังนะคะแห่งพลังงานเนี้ยให้รวมอยู่ในตัวคุณ จากนั้นคุณก็สามารถที่จะขยายหล่อเลี้ยงและก็สร้างมันขึ้นมา ส่งมันกลับไปตามรุ่นและสายเลือดของบรรพบุรุษเพิ่มเสริมพลังให้กับความรักและความเชื่อมโยงทั้งหมด ที่มีต่อพระผู้สร้าง หากคุณบรรลุสิ่งนี้หลายครั้ง พลังงานแห่งความรักในตัวคุณนะแล้วก็พลังงานแห่งความรักในแต่ละคนเนี่ยที่จุติลงมาบนโลกก็จะแบบขยายใหญ่ขึ้นหลายเท่านะคะเมื่อคุณบรรลุ ฉันเนี่ยเทวทูตนะคะเมตราตอนเนี่ยขอเชิญชวนให้คุณนะคะเรียกพลังของฉันและก็การปรากฏตัวของฉันมาอยู่กับคุณและขอเชิญคุณให้รับรู้ถึงความรักภายในของคุณและก็ความสัมพันธ์ของคุณกับพระผู้สร้าง จากนั้นเพื่อยืนยันจุดประสงค์ของฉันก็คือการแบ่งปันความรักและความเชื่อมโยงของฉันกับดวงวิญญาณทั้งหมดที่จุติมาบนโลก ขณะที่ฉันทำสิ่งนี้ฉันขอเชิญชวนให้คุณน่ะส่งความรักและก็ความสัมพันธ์ของคุณมาหาฉัน จากนั้นฉันจะทนุถนอมหล่อเลี้ยงความรักและสายสัมพันธ์ที่ฉันมีเนี่ยให้แล้วก็แบ่งปันให้กับฉันแล้วก็ส่งมันกลับไปยังดวงวิญญาณทั้งหมด ฉันก็ขอเชิญคุณเนี่ยมาแบ่งปันพลังงานกับฉันอีกครั้งจนกว่ากระบวนการจะเสร็จสิ้นหรือฉันบอกให้คุณหยุดนะคะแล้วก็ขอบคุณ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังส่งความรักและก็ความเชื่อมโยงของคุณนะคะไปยังจิตวิญญาณแต่ละดวงผ่านแต่ละรุ่นผ่านแต่ละสายของบรรพบุรุษทั้งของคุณเองและก็ของผู้อื่น ให้คุณนะส่งความรักและก็สายสัมพันธ์ของคุณแล้วก็คุณก็เชื้อเชิญความรักและสายสัมพันธ์นั้นนะให้หลั่งไหลจากดวงวิญญาณเหล่านั้นมาถึงคุณยอมให้ตัวคุณเองเนี่ยรับเป็นร่างกายของคุณและเต็มไปด้วยแสงสว่างความรักและก็สายสัมพันธ์หายใจเข้าและออกนะคะจดจ่อกับการขยายพลังงานภายในตัวคุณแล้วก็ส่งมันออกไปอีกครั้งหนึ่งและคุณก็สามารถดึงมันออกมาจากวิญญาณทั้งหมดได้ ขยายขอบเขตภายในตัวตนของคุณในอีกครั้งแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนนี้ต่อไปความรักและสายสัมพันธ์จะก่อตัวขึ้นภายในตัวคุณและก็ภายในทุกคน และคุณก็รู้สึกถึงการมีอยู่ของความรักที่เพิ่มมากขึ้น นี่เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเสริมสร้างนะคะความรักความเชื่อมโยงของทั้งโลก ไม่เพียงแต่ในมิติและความเป็นจริงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงมิติและก็ความเป็นจริงอื่นๆด้วย คุณไม่จำเป็นต้องกังวลว่าพลังงานอื่นๆจะมาหาคุณเพราะความสนใจและความตั้งใจของคุณเนี่ยก็คือความรักสายสัมพันธ์และนั่นทั้งหมดนะคะที่แบบคุณจะได้รับแล้วก็มอบให้ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วคุณก็สามารถพูดว่าหยุดนะคะจากนั้นก็ให้แม่ธรณีอุ้มเท้าแล้วก็กอดไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการลงดินฉันขอขอบคุณฉันคือเทวทูตเมตราตอนนะคะก็ขอบคุณนะคะ Channel by Natalie Glaston ก็คือการที่แบบเราส่งมอบพลังงานเนี่ยก็เหมือนแบบเราสามารถที่จะส่งนะคะความรักหรือในช่วงที่เรามีความสุขหรือในหลังจากทำสมาธิเนี่ยส่งความรักไปให้ทุกดวงจิตวิญญาณเลยเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกระแส คลื่นความสั่นสะเทือนน่ะมันสามารถ ส่งนะคะส่งจากพลังความรักของเราไปให้คนอื่นเหมือนเรานึกถึงคนอื่นนึกถึงลูกนึกถึงคนที่เขาทำความดีกับเราแล้วเราจะรู้สึกมีความสุขเนี่ยให้เราส่งพลังงานนั้น ไปได้เลยนะคะ จุไลก็ขอเพิ่มความรักนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือจาก ไอน์สไตน์นะคะถึงลูกสาวของเรานะคะความรักนะคะของทุกมิติเนี่ยมันจะสามารถแบบ ส่งผ่านแล้วก็ส่งต่อไปได้ทั้งหมดเลยนะคะก็คือแบบจดเป็นจดหมายของพ่อก็คือของ ไอน์สไตน์ก็คือในช่วง ปลายทศวรรษนะคะที่ปี 1980 เนี่ย ลูกสาวของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยก็ได้บริจาคนะคะจดหมายของพ่อให้แก่มหาวิทยาลัยฮิบรูหนึ่งในนั้นน่ะเป็นจดหมายถึงเธอนะคะแล้วก็มีใจความว่า ตอนที่พ่อเนี่ยนำเสนอทฤษฎีสัมพันธภาพออกไปเนี่ยไม่ค่อยมีใครเข้าใจพ่อหรอกสิ่งที่พ่อจะเปิดเผยในเวลาเนี้ยเพื่อสื่อถึงแบบมนุษยชาตินะคะก็จะแบบปะทะกับความเข้าใจผิดแล้วก็อคติในโลกด้วยเช่นกัน พ่อขอให้ลูกรักษาจดหมายเหล่านี้ไว้นะให้ตราบนานเท่าที่จำเป็นหลายๆปีหรือหลายๆสิบปีเนี่ยจนกว่าสังคมจะก้าวหน้าพอที่จะยอมรับสิ่งที่พ่อจะอธิบายต่อไปนี้ มีพลังที่มีอานุภาพมหาศาลอย่างหนึ่งนะคะซึ่งจวบจนขณะนี้วิทยาศาสตร์เนี่ยไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการมันเป็นพลังที่รวมแล้วก็ควบคุมพลังอื่นๆทั้งปวงเอาไว้ กระทั่งอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ใดๆที่แบบปฏิบัติการอยู่ในเอกภพและเรายังไม่ได้ทำการระบุเสียด้วย ก็คือพลังจักรวาลนี้ก็คือพลังความรัก เมื่อนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมองหาทฤษฎีรวมของจักรวาลเขาลืมพลังที่มองไม่เห็นซึ่งมีอานุภาพสูงสุดนี้ไปเสียความรักคือแสงนะคะซึ่งให้ความสว่างแก่ผู้ให้และก็ผู้รับ ความรักคือแรงโน้มถ่วงเพราะมันดึงดูด คนบางคนเข้าหาคนอื่น ความรักเนี่ยคืออำนาจเพราะมันทวีคูณสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีแล้วก็ช่วยให้มนุษยชาติไม่ดับสูญไปในความแบบเห็นแก่ตัวอย่างมืดบอดของตนเองความรักเนี่ยคลี่คลายเผยตัวออกมาเรามีชีวิตอยู่และตายเพื่อความรักความรักก็คือพระเจ้าและพระเจ้าก็คือความรัก พลังเนี้ยอธิบายแบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ให้ความหมายแก่ชีวิตนี่คือตัวแปรที่แบบเรามองข้ามมาเนิ่นนานจนเกินไป เพราะเราตกอยู่ในแบบเมทริกที่ถูกควบคุม ทั้งหมดเลยนะคะไม่ให้เราสามารถตื่นรู้หรือคิดอะไรได้เนี่ยก็คือที่เรากลัวเขาทำให้เรากลัว ที่เรากลัวความรักเนี่ยอาจเป็นเพราะว่ามันเป็นพลังงานเพียงอย่างเดียวในจักรวาลที่มนุษย์เนี่ยยังไม่รู้จักขับเคลื่อนได้ตามใจปรารถนา เพื่อให้มองเห็นภาพความรักได้เนี่ยพ่อจึงขอแทนค่าสมการที่ขึ้นชื่อที่สุดของพ่ออย่างง่ายๆนะคะแทนที่จะเป็นแบบ E ก็คือพลังงานใช่ป่ะเท่ากับ mc กำลังสองก็คือเหมือนมวลคูณความเร็วเนี่ยมันเป็นฟิสิกส์ใช่ไหมคะความเร็วแสง ข้อ2เนี่ยก็คือถ้าเรายอมรับนะคะว่าพลังงานจะเยียวยาโลกได้เนี่ยสามารถได้มาโดยผ่านความรักนะคะคูณด้วยความเร็วแสงยกกำลังสอง เราก็จะได้ข้อสรุปว่าความรักเนี่ยเป็นพลังที่ทรงอานุภาพที่สุดที่มีอยู่เพราะมันไม่มีขีดจำกัด หลังจากที่แบบมนุษยชาติประสบความล้มเหลวในการใช้และก็ควบคุมพลังงานอื่นๆในจักรวาลเนี่ยที่ขัดขวางเราแล้วเนี่ยจึงเป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะที่เราเนี่ยจะหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยพลังงานอีกประเภทหนึ่ง หากเราต้องการให้สปีชีส์ของเราอยู่รอดหากเราต้องการค้นหาความหมายของชีวิตหากเราต้องการช่วยโลกและสิ่งมีชีวิตที่มีเซนส์รับรู้ซึ่งอาศัยอยู่ในโลกแล้วก็ความรักคือคำตอบนะคะที่มี เราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแบบผลิตระเบิดรักซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีแสนยานุภาพพอที่จะทำลายความเกลียดชังความเห็นแก่ตัวและก็ความโลภซึ่งย่ำยีโลกได้อย่างราบคาบแต่ทุกคนน่ะก็มีเครื่องกำเนิดความรักเล็กๆอาจทรงพลังอยู่ในตัวซึ่งรอคอยการปลดปล่อยพลังงานออกมา เมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้แล้วก็รับพลังงานจักรวาลนี้เราก็จะพิสูจน์ได้ว่าความรักนะคะพิชิตทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งศัตรูสามารถก้าวข้ามทุกอย่างไม่ว่าสิ่งใดทั้งนี้เพราะว่าความรักคือแก่นแท้แห่งชีวิต พ่อเสียใจที่ไม่สามารถถ่ายทอดสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพ่อ ซึ่งเต้นเพื่อลูกอยู่เงียบๆมาตลอดชีวิตออกมาได้ บางทีอาจจะสายเกินกว่าจะขอโทษแต่โดยที่เวลาเนี่ยเป็นสิ่งสัมพัทธ์ พ่อจึงต้องบอกลูกว่าพ่อรักลูกและเพราะลูกพ่อ จึงบรรลุคำตอบขั้นสุดท้ายนี้ได้พ่อของลูกอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ ก็เนี่ยมันเป็นแบบเป็นความรักที่แบบมีมานานแล้วนะคะทุกๆคนทำงานก็ต้องด้วยความรักเพราะว่าถึงว่าเราจะก้าวไปสู่มิติไหนหรือว่าตอนนี้ถ้าเรา ใช้โรเบิร์ตใช่ไหมคะที่แบบเอามาทำงานแทนเราอะแต่เขาก็แบบเขาก็ไม่มีความรักให้เราถูกไหมคะโรเบิร์ตก็คือเป็นเหมือนเป็นชิ้นส่วนเทคโนโลยีชิ้นหนึ่งที่อันนี้ไม่เกี่ยวกับต่างดาวนะคะที่เขาสร้างขึ้นมา ก็คือที่เราใช้ในปัจจุบันในโลกเนี่ยโรเบิร์ตเนี่ยก็คือเขาไม่สามารถที่แก้ปัญหาได้เขาสามารถทำงานหนักได้แต่ถ้าเขาไม่ได้ใส่ consciousness ไปเนี่ยเขาจะ ไม่สามารถใช้พลังงานความรักไปเขาก็ทำงานเหมือนเป็นหุ่นยนต์ไปแต่ว่าคนเรานะคะที่เรามีจิตใจเนี่ยเราสามารถใช้ความรักเนี่ยเราสามารถคือมีความเมตตามีความรักได้นะคะเพราะหุ่นยนต์เนี่ยเขาแค่ทำหน้าที่ของเขาถ้าเขาไม่ได้แบบใส่แอตมาเข้าไปแต่ว่าในโลกอนาคตของโลกต่างดาวต่างมิติอื่นๆหรือคนที่อยู่นอกโลกเนี่ยเขาก็ใช้ แอตมาเนี่ยเขาสามารถเอาถอดแอตมาเนี่ยเดี๋ยววันหลังจุไรจะมาเล่าให้ฟังถอดแอตมาจากเราเนี่ยปกตินะคะเขาก็มีวิธีการเอาไปใส่ในหุ่นยนต์อันนั้นนะเขามีแอตมาเขาก็จะแบบสามารถมีความรักรักคนที่ประดิษฐ์เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมันก็คือความรักมันสามารถชนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยก็คือก็อยากให้ทุกคนรักกันแบบไร้เงื่อนไขอ่ะเราก้าวเข้าสู่มิติ5แล้วนะคะก็ทุกทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความรักรักคนอื่นรักอะไรเงี้ยคือแบบเราให้อภัยนะคะจุไรก็รักนะคะขอมอบความรักแบบไร้เงื่อนไขให้ทุกจิตวิญญาณทุกท่านที่ตามมาตื่นรู้กับจุไลหรือว่ามาร่วมกันเพิ่มพลังงานบวกให้กับจักรวาลเนี่ยขอให้ทุกท่านแบบมีแต่ความสุขนะคะมีแต่ความรักมีแต่ความดีงามตลอดเวลาเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ